คือเรื่องเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อพูดถึงดนตรีบลูส์บิ๊กบิลบรูนซี่เคยกล่าวไว้ว่า คุณต้องมีบลูในใจ จึงจะเล่นมันได้ และถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่มีบลูอยู่เต็มหัวใจ และคนนั้นก็คือโรเบิร์ตจอห์นสัน <laughs> เรื่องของเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่เสียงเพลง แต่มันคือเรื่องของโชคชะตา ปริศนา และความลับที่ยังไม่มีใครที่สามารถไขได้ ตำนานของเขาไม่ใช่เพียงประวัติศาสตร์ดนตรี แต่มันคือเรื่องเล่าที่ทำให้เราหันมาถามตัวเองว่า เสียงดนตรีมาจากพรสวรรค์ หรือมาจากข้อตกลงบางอย่าง กับสิ่งที่เรามองไม่เห็น มีเรื่องเล่าหนึ่งที่ถูกพูดถึงมาหลายสิบปี ค่ำคืนหนึ่งที่ทางแยกในมิสซิสซิปปี โรเบิร์ต จอห์นสันแบกกีตาร์ไม้ราคาถูกไว้บนหลัง เดินจากเมืองไปด้วยใบหน้าว่างเปล่าและใจที่แน่วแน่ เขาเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางเปลี่ยว จนมาถึงทางแยก ที่ถนนสี่สายบรรจบกันหรือ crossroad เขาคุกเข่าลงกลางถนน ยื่นกีตาร์ของเขาออกไป และบางตำนานก็ว่าปีศาจมารับมันไป สิ่งที่เขาได้กลับมาคือพรสวรรค์ พรสวรรค์ที่ไม่มีใครเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ ภายในเวลาเพียงแค่1ปี 1 ปีผ่านไปโรเบิร์ต จอห์นสันกลับสู่เวทีบลูส์อีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่ใช่แค่ชายธรรมดาธรรมดาที่เล่นกีตาร์พอได้ เขาได้กลายเป็นนักดนตรีที่ทุกคนจะต้องหยุดฟังเสียงกีตาร์ของเขา คมกริบและลึกล้ำ เพลงของเขามีพลังบางอย่างที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ท่วงทำนองของเขาแปลก แรงและเย้ายวน ผู้คนเริ่มกระซิบถึงเขา เขาไปทำข้อตกลงอะไรที่ทางแยกนั้นกันแน่ ก่อนที่เขาจะกลายเป็นตำนานโรเบิร์ตเคยตัดสินใจวางกีตาร์ไว้ข้างหลัง เขาแต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่ง ตั้งใจจะสร้างครอบครัวและเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่แล้วภรรยาของเขาเสียชีวิตระหว่างคลอด บุตรของเขาก็จากไปพร้อมกัน และนั่นคือวันที่เจ็บปวด ความเจ็บปวดกลายเป็นเสียงเพลง และเขาเคยหันหลังให้กับดนตรี หลังจากที่เขาหายไปจากวงการโรเบิร์ต จอห์นสันกลับไปที่บ้านของเขา เป็นบ้านเกิดที่เฮสเซอร์เฮิร์ตและที่นั่นเขาได้พบกับไอค์ซิมเมอร์แมนมือกีตาร์ฝีมือเยี่ยมที่กลายเป็นครูของเขา ทั้งคู่ทำการฝึกซ้อมกันอย่างหนักในยามเที่ยงคืน กลางสุสานที่ไม่มีใครมารบกวน เสียงเพลงที่เขาได้จากที่นั่น กลายเป็นบลูส์ที่ลึกและลึกลับ เหมือนมีสิ่งบางอย่างที่กำกับอยู่เบื้องหลัง หลังฝึกฝนจนได้ที่โรเบิร์ตกลับคืนสู่โรบินสันวิลล์พร้อมฝีมือที่ไม่มีใครเทียบได้ นักดนตรีชื่อดังในยุคนั้นที่เคยดูถูกเขาก็ต้องยอมรับว่าเขาได้กลายเป็นของจริง เสียงร้องของเขาท่อนโซโล่ที่เขาเล่น เหมือนมาจากอีกโลกหนึ่ง เขาไม่ได้แค่เล่นบลูส์เขากลายเป็นบลูส์แม้จะมีชื่อเสียง แต่ชีวิตของเขายังเต็มไปด้วยความโดดเดี่ยวและปฏิเสธ เขาเคยไปเยี่ยมลูกชาย และถูกกีดกันไม่ให้ได้เจอความสัมพันธ์รักหลายรอบ จบลงด้วยการถูกผลักไส และไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม เสียงของเขายังคงเป็นของต้องห้ามในสายตาของใครหลายคนในขณะนั้น และนั่นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปที่ติดตามเขาไปจนวันสุดท้าย เขาเสียชีวิตในวัยเพียงแค่ 27 ปี ที่ร้านเหล้าเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ชื่อว่า The Three Forks มีคำบอกเล่าว่าเขาถูกวางยาในขวดวิสกี้ โดยสามีของหญิงสาวคนหนึ่งที่เขาไปยุ่งด้วย เขาเจ็บปวด เขาทรมาน คลานออกมานอกอาคาร และล้มลงข้างถนน ท่ามกลางสายฝนในยามค่ำคืน เมื่อมีคนพบเขา เขาก็ได้จากโลกนี้ไปแล้ว ไม่มีใครถูกจับ ไม่มีใครถูกกล่าวโทษ มีแต่เสียงกระซิบถึงคำสาปและข้อตกลงไม่เคยจางหายไป โรเบิร์ต จอห์นสันทิ้งไว้เพียง 29 เพลง แต่เสียงเหล่านั้นได้สร้างอิทธิพลต่อดนตรีทั้งโลก ศิลปินอย่างบ๊อบ ดีแลน อีริก แคลปตัน คีธ ริชาร์ดส์ต่างยกย่องเขาว่าเป็นรากฐานของดนตรีร็อกในยุคใหม่ และแม้ว่าเขาจะไม่มีโลงทอง ไม่มีบ้านหลังใหญ่ ไม่มีคำไว้อาลัยในหน้าหนังสือพิมพ์ แต่ชื่อของเขายังอยู่ อยู่ในทุกเสียงกีตาร์ที่มีวิญญาณอยู่ในทุกเพลงที่เล่นออกมาจากหัวใจ บางคนบอกว่าตำนานของโรเบิร์ต จอห์นสันเป็นเพียงแค่นิทาน แต่บางคนก็เชื่อว่ามันคือเรื่องจริง แต่ไม่ว่าอย่างไร เรื่องของเขาก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่า แม้ในความมืดมิดที่สุดของโชคชะตา ก็ยังมีเสียงเพลงบางอย่าง ที่ทำให้มนุษย์ยังไม่ยอมแพ้ต่อโลกใบนี้ และภายใต้เสียงบลูอันหม่นมืดของเขา ก็ยังมีเปลวไฟเล็ก ๆ แห่งความหวังที่เผาไหม้อยู่เงียบๆให้เราฟัง ให้เรารู้ ว่าแม้ในความเศร้าก็ยังมีความงาม และในตำนานของชายที่ชื่อว่าโรเบิร์ต จอห์นสันเรายังได้ยินเสียงของมนุษย์ที่ต่อสู้กับโชคชะตา ด้วยกีตาร์ไม้เก่าๆ ตัวหนึ่ง และหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้